สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขาย ควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้ควายงามหลายพี่น้องเนาะสิพาพี่พาน้องออกชม วันเสาร์ที่ 19 เม.ย. 2568 พี่น้องหลังสงกรานต์แล้วควายสิเป็นจังไดมาชมมีแต่ควายงามเข้าตลาดพี่น้องมันเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายงามเข้าตลาดสายเขาสายเผือกมีเบิดทุกสายมาเปิดชิปกับห้อยข้ามหมากเพิ่นพี่น้องเปิดชิปกับควายงามห้อยข้ามหมาก ห้อยข้ามหมากได้ควายงามมา สวัสดีครับ มาเปิดชิปกับห้อยข้ามหมากมือได้ควายงามมา อุ้ยสองสายเลยตัวนี้สายไทยตัวนั้นสายต่าง อุ้ยสุดยอดเลย สุดยอดควายแม่สาวงามงามพี่น้องอุ้ยแข้งขาตนโตสูงอยู่ประมาณ130 135บวกเนาะ135บวกเลยแม่สาวเนาะแม่สาวอยู่เปิดไว้จังไหนตัวนี้35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวดิพี่น้องงามงามสีสันสีดอกเหล้างามงามเบิ่งท้ายเพิ่นตนโตเพิ่นพี่น้องนี่แม่สาวงามงามพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเต็มตัว35เพิ่นเปิดไว้ราคาควายของหอยข้ามหมากเพิ่นเป็นพี่น้องอะเบิ่งเต็มตัวเพิ่นสายตางนั่นแม่สาวหรือตัวผู้ อันมูลานั่นผู้หรือแม่ควายผู้ได้พี่น้องเปิดไว้จังไหนตัวนั้น35ทอกันพี่น้องสองตัวตัวละ35เด้อพี่น้องเด้อของหอยข้ามหมากเพิ่นได้มาอ่ะมาเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องนี่อุ้ยดำมืดเลยพี่น้องสายต่างแต่ว่าเป็น บักพอพันล่ะพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันสายต่างได้เลยพี่น้องราคาเท่ากัน35นายหอยเพิ่นได้มาเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
082
082
447
447
5848
5848พี่น้อง2ตัวตัวละ35ต่อรองใส่กันเอาผู้หนึ่งแม่หนึ่งก็ได้เนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมให้ได้ขายเพื่อสู้ตัวแม่สาวนี่สวยเด้อพี่น้องเอาไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์สายบ้านๆเท่าใดเลยงาม135บวกสายพัฒนาได้เลยพี่น้องพูดนะแข้งขาดีๆอ่ะขออนุญาตลูกขออนุญาตครับ อ่ะเผือกหนึ่งดำหนึ่ง
แม่นครับ
โอ้ยสายเขาพี่น้องอันแม่หรือผูกว่านี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผูได้นี่นั่นกระผู
แม่นครับ
เต้านี่กระบาลใหญ่พี่น้องตัวนี้เขายาว <laughs> โอ้ได้กันคนละแบบ
ครับ
จังใดตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ครับ
ว่า7,000ครับ
เฮ้ย 7,000 ซื่อๆ
แม่นครับ
โอ้ยราคาควาย 7,000 ตัวนี้เด้
ตัวนี้11,000ครับ
10,000เนาะ7,000 กับ 10,000 17,000เนาะ 17,000 2ตัวเปิดใส่กันต่อรองใส่กันดำหนึ่งเผือกหนึ่งเปิดว่า อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
โอ้061ครับ
061
456
456
8176
8176เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้เอาไปต่อยอด
อยู่สวัสดิ์บุรีนี่ล่ะ
ทวัดบุรีเฮาใกล้ๆสนามนี่เด้อพี่น้องเอ๊ะผู้นี่มือเดียวต่อรองเอาตัวนี้ อ่ะ 7,000 เนาะ
7,000ครับ
7,000 ซื่อๆเด้อพี่น้องอุ้ยตัวนี้เอาไปเป็นสายแคะสายเผือกได้เด้อพี่น้องพอพันสายเผือกได้เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมให้ได้ขายครับผม
จะได้มาจากตัวครับอันนี้
สวัสดีครับอะไรจะได้มามื้อนี้เผือกน้อย
ควายน้อยมา
ปาดควายหน่อยแต่ว่าเขายาว
แต่ว่ามัน
เขาพี่น้องเบิ่งเขา อุ้ยเขา สายเขาตัวนี้เขาสายเขาพี่น้องเขาหลายค่ะเขาหลายหลาย แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะบักผู้น้อยสายเขาพี่น้องสายเขาสายแคระได้เลยเด้อพี่น้องอายุบ่หน่อยสายย่อเนาะเพิ่นเปิดไว้จังได
เปิดไว้7,500จ้ะ
7,500อุ้ยพี่น้อง7,500ห้อยท่อมมาคือเปิดไว้หน่อย <laughs> 7,500พี่น้องเอาไปต่อยอดได้สบายเลยราคานี่เนาะสบายสบายสายได้กำไรตัวนี้เขาเอิ้นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093
093
925
925
1736
1736เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เด้อขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งควายงามทางเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวสมสิไปทางเพิ่นอีก <laughs> สายเผือกมันจากมาหาหมู มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่น้องควายชุดเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตเด้อลูกเด้อขออนุญาตถ่ายทำตัวนี้เปิดจังได20,000เนาะ ตัวนี้เด้ อ๋อคู่นี่คู่ใหญ่เนี่ยได้55,000พี่น้องคู่ใหญ่เด้อพี่น้อง บักผู้น้อยล้อๆบานนี่เท่าไหร่23เด้อตัวนี้23พี่น้องล้อๆนี่23 55 2ตัวเด้อพี่น้อง2ตัวเพิ่นปลูกใส่กันสายเนื้อเด้อพี่น้องสายเนื้อ55เพิ่นเปิดไว้2ตัวอันนี้23อันนี้20,000ซื่อๆพี่น้องตัวน้อยๆนี่20,000ซื่อๆเบิ่งตะกลซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางหน้านี่งัวควายชุดนึงใหญ่เพิ่นพี่น้องชุดบักใหญ่เพิ่น อ่ะ4ตัว2ตัวทนจับคู่กัน55 23,000โอ้รอทั้งหน้ารอสีสันดีพี่น้องสูงอยู่ประมาณ135บวกเลยตัวนั้น20,000ซื่อๆอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก สะดวกให้เบอร์โทรอยู่บ่ลูกขอเนี่ย098 9572 881เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดอันนี้คือสายเหนือเพิ่นใดมามื้อนี้พี่น้อง โอเคขอบคุณหลายๆลูกมันครับผมควายชุดเพิ่นบักใหญ่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งขออนุญาตครับเฮาเปิดจังไดครับ
เปิดจังใดบ่จักน้ำเล่า
ใจก่อน โอ้เพิ่นบ่สะดวกเนาะ <laughs> ครับบ่เป็นหยังครับผมขอบคุณขออนุญาตครับแม่ลูกบ่นี่ เปิดจังไดคือแม่ลูกเฮา
เปิด50,000ครับ
50,000เนาะลูกชายบ่คือย่างมาเพิ่นลืมเบิ่ง โอ้ลูกชายเพิ่นหล่อหล่อพี่น้องแม่บักใหญ่เพิ่นแม่ใหญ่สูงอยู่140บุ40เท่าไหร่คือ
43
143 144ได้แม่นี่แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ แม่ใหญ่คักพี่น้องลูกชายงามลูกชายหล่อ เบิ่งหน้าตาตนโตเขาเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้อง เขาสวยบักพร้าวใหญ่นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามๆพี่น้องเนาะ นี่ลูกชายเพิ่นงามสีสันตนโตดีๆลูกชายหล่อครับพี่น้องนะเบิ่งการจ่ายลูกของลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกชายเพิ่นหล่อดีอ่ะ เบิ่ง อ่ะ อันนี้เอาไปพัฒนาต่อยอดได้พี่น้องลูกไส้เพิ่นรอ ลูกไส้ลอยหลีพี่น้องพูดอะลูกไส้เพิ่นแม่นี่สูง143เด้อพี่น้องเด้อ143อยากตื่นจักหน่อยอีหล่าขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
833
833
1758 ครับ
1758เนาะผู้ใดสนใจกระเป๋าโทรมาต่อรองเอาแม่บักใหญ่ไปเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้องลูกไส้รอค่ะลูกไส้งามๆพี่น้องนี่ราคานี่ต่อรองได้เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคลิป นี่ ควายหลายพี่น้องควายงามหลายมีทุกสายพี่น้องเนาะควายได้ขายหลายเด้อพี่น้องเนาะห้อยเวียดกับเขามาคือเก่าพี่น้องห้อยเวียดกับเขามาคือเก่า อ่ะมาเบิ่งทางพี่น้องเนาะ ห้อยเวียดก็มาต่อรองคือเก่าหลายคือเก่านายห่างไทยกับหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งคนพี่น้องเบิ่งคนไปนำ เปิดราคาไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคนไปนำเบิ่งราคาควายไปนำราคาควายมีทุกสายเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายสวยงามมีเบิดทุกสายเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสายสวยงามทางห้อยหมูอีกเทื่อนึงในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอา ทุกสายกันแล้วกันเนาะ ขออนุญาตครับเปิดจังไหนครับตัวนี้
3,500 ครับ 23,500
23,500พี่น้องบักผู้น้อยผู้น้อยตะวันรอพี่น้องผู้น้อยรอสูงอยู่ประมาณ135บวกแข้งขาตนโตพี่น้องต่อยอดได้เลยพี่น้อง 23,500 เบิ่งถ่ายเบิ่งพี่น้องเนาะ ครับผมมาแล้วสบ
เออ มาแต่บ้าน
โอ้ พ่อบุตรดีมากเมื่อวานนี่เนาะ
3-4 ตัว
โอเคมาแล้วพ่อบุตรดีจากสะพือพี่น้องเพิ่นมาทักทาย 23,500เนาะหน้าตาตนโตอัตลักษณ์ได้เลยพี่น้องแข้งขาดีเบิด อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
084
084
520
520
2971
2971เพิ่นมาจากไส
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเนาะโอ้บักรอๆนี่พี่น้องผู้ใดอยากเอาเขาฟาร์มเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันพอคุ้มฝูงได้ได้นี่ 23,500เพิ่นเปิดไว้สวยสวยขอบคุณหลายๆครับผมมัน โอ้เพิ่นได้ขายไปแล้วขายไปเท่าไหร่เนาะนี่เนาะสองตัวแม่ลูกจักบาทสองตัวนี่ครับ ฮะ ไว้ <laughs> ราคา 17,000 นี่พี่น้องสองตัวนี่ว้ายแม่เบิดสุตัวก็ 17,000 ห้อยก้อยก็ได้ไปแล้วตัวผู้พี่น้องเนาะอ่ะมาทางพี่น้องอันนี้ สอบถามราคาให้นำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้วก็สอบถามราคาให้ เบิ่งราคาว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องโอ้ควายเผือกเพิ่นคือมางามแท้พี่น้องตัวนี้ควายเผือกน้อยงามงามพี่น้องของผู้ใดเนาะสมางามแท้พี่น้องเนาะ มีเผือกมีดำมี
กล้วยหาตัวนี้ให้เทียได้ตัวละ100 200
เผือกน้อยผู้ใดคือนั่น บ่เปิดจังไดครับเผือกน้อย
เปิดไว้24,500
24,500สมาบาแม่นหมูพี่น้องอุ้ยสมาตันแท้เนาะ ต้มแม่งามงามพี่น้องเผือกน้อยเดี๋ยวผมสิไปถ่ายทำ24,500ได้เบิ่งหน้าตาตนตัวเดี๋ยวผมสิไปถ่ายตัวให้เต็มๆพี่น้องน้อยๆอยู่พี่น้องแต่ว่าแม่นหมูพี่น้อง24,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อันตัวขายไปเท่าไหร่
บ่รู้ตัวนี้บ่รู้ครับ
โอ้บ่รู้เนาะ สามารถถือหลายมื้อนี้อันงามๆนี่เท่าไหร่นี่น้อยๆงามๆนี่ โอ้
ตัวนี้มันลูกแม่อะไรวะ
โอ้
แม่ลูกนี่
โอ้
ของผมช่องล่ะ
โอ้เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้อ่ะ แต่ว่าสนใจนั่นคนก็มาสนใจเผือกหน่อยได้นั่น
จอน
มันงามปอดดีแล้วก็ต้นโตดีเนาะ24,500เพิ่นเปิดไว้ ราคาก็พอต่อรองอ่านเว้าง่ายว่าลูกพ่อดังอยู่ได้นั่น คนบ่ฮู้เขาแก้วเรียบแก้วแน่ คนดังจากกาฬสินธุ์เพิ่นก็มาเบิ่งแล้วนั่นคอกดังได้นั่นเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นสิไปเขาคอกเขาฟาร์มเพิ่นตีราคาขึ้นมาอัพราคาขึ้นมาสุดยอดเลยเด้อนั่น <laughs> งามบ่สวยเนาะ
24,500 24,500อยาก
24,500อยากว่าซั่น เขาไปเข้าฟาร์มเพิ่นนี่เป็นควายงามไปเลยเด้อนั่น <laughs> เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่
082
082
73
73
66
66
479
479เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายน้อยงามเด้อเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ควายน้อยงาม23 24,500เพิ่นไว้บอกไว้ ขออนุญาต ไปเบิ่งเผือกน้อยเด้อพี่น้องเด้อเผือกน้อยงามงามพี่น้อง24,500เด้อนี่24,500ควายเผือกน้อยงาม
โอ้ยกล้วยสองกล้วยเท่าน้อย
ฮะ แม่นบ่
ผมว่ามันจะเตี้ยวนี่
เสียมันบ่ใหญ่
บ่
มัน2 ปีขึ้นเลยนี่
ปานนั่นบ่ ห่วย
ดูเขามันเริ่มจะจับอยู่
เขาเริ่มจับเหลี่ยมล่ะอ๋อเขาเริ่มจับเหลี่ยมแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้นโตเพิ่นดี
ก็2 ปีนู่น ก็ดูคอขา
อาจารย์
คอขาสั่นมาแล้วบ่มาแล้วบ่
มันน่ะ
จักบาทนี่ตัวนี้พอแตะ
ตัวนี้ขาย14,000
14,000ไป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  โอเคครับผมไปไป24เพิ่นเปิด14เพิ่นเปิด
ธรรมดาเป็นสองตัวเดียว
โอเคครับ24,500เผือกน้ำแคะน้ำ แคะอยู่บ่แคะเนาะคอขาเพิ่นสั่น
แค่
โอ้แคะกระเทิน
กระเทิน
เอาพัฒนาไปควายแคะได้เพิ่นว่า24,500เบอร์มึงหันเด้อพี่น้องเด้อโทร มาต่อรองเพิ่นได้เบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้ฝากไว้เนาะโอเค มาแล้วบ่ครับมื้อนี้มาแล้วบ่
มาแล้วครับ
โอเคมาแล้วเนาะโอ้ขายแล้วควายงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้มาตัวเดียวขายไปแล้วเนาะมาเบิ่งควายงามเพิ่นทางพี่เนาะ มาเบิ่ง แม่ลูกบ่งามงามพี่น้องเนาะทางพี่ ขออนุญาตครับแม่ลูกบ่ครับนี่ เปิดจังไหนครับ38ลูกแม่หรือลูกผู้ฮึ ลูกผู้ลูกงามงามพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น แต่ว่าแม่นี่โครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้อง100เกือบ140บวกลบเนาะ140บวกลบเลยพี่น้อง145ได้เพิ่นว่าโดยประมาณเพิ่นประมาณเนาะพี่น้องลูกแรกเนาะสดๆอยู่ลูกแรกพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะลูกชายงามงามพี่น้องลูกแรกอยู่ลูกชายเพิ่นนี่ลูกชายตากตันจือลือเลยพี่น้องไปแล้วลูกชายเพิ่น145บวก เปิดไว้จังไหนครับโคมนี่ 38,000เนาะ38,000เพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นนี่พี่น้องพูดอะแข้งขาตนโตควายสายพัฒนาเพิ่นหวงลูกลูกเพิ่นหนีไปล่ะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ088 363 7524พี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเป็นสายพัฒนาต่อยอดได้เลยพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นมาแล้ว38เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะงามงามพี่น้องลูกแรกอยู่เอาไปพัฒนาต่อยอดได้อีกหลายพี่น้องโทรมาเบอร์นี้ได้เลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม ควายงามพี่น้องเนาะ อย่างต่อพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งการต่อรองการซื้อขายเนาะพี่น้องเนาะ อย่างต่อ โอ้ควายเผือกเพิ่นซื้อมางามพี่น้องควายเผือกแม่เผือกบักย้ายมาเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะมาขออนุญาต อ้าวสวัสดีครับอ้อยเอมาแล้วบ่
ขายแล้วครับ
ขายแล้ว
ครับผม
โอ้ได้มาจากตัว
ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวโอ้หมานครับหาต่อบ่หาต่อ
หาต่อ
กำลังหาต่อเนาะเผือกเพิ่นคืองามแต่นอนนี้มาขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตด้วยครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้ 35,000เนาะแม่เผือกงามงามพี่น้อง135บวกลบด้วยพี่น้องเบิ่งเอาแข้งขาตนโตแม่สายเผือกงามงามพี่น้องเนาะ ไปดูดขี้ดินกันดุดขี้ดินเผือกคือกัน <laughs> ควายเผือกกับไปดุดขี้ดินเผือกขาวใส่กันพี่น้องโอ้งามเล็บแก้วเขาแก้วพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้บ่ท้องตัว ท้องว่างควายสาวท้องว่างอยู่พี่น้องเบิ่งแค่พร้อมผสมเนาะพร้อมผสมได้นี่พี่น้องพร้อมผสมเพิ่นพี่น้องโอ้ได้แก้วคู่แล้วพี่น้อง35ได้อพี่น้องเบิ่งเอา35ควายเพิ่น35งามงามพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
084
084
675
675
4025
4025พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาควายเผือกไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเป็นแม่คอกแม่ไข่แม่พันธุ์ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยปอดเนาะปอดครับเนาะโอเคเลยงามงามเผือกงามของเพิ่นพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องเนาะต่อรองเอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆมันหมานครับผม มาเบิ่งห้อยเวนิดหมานแล้วว่าห้อยเวนิดมื้อนี้ทักทายเพิ่นเพิ่นกำลังโทรศัพท์อ่ะย่างไปอีกทางหนึงเนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวหน่อยว่าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลูกเปิดจังไดครับตัวนี้
23,000
23,000แม่สาวเนาะ ท้องบ่
บ่ท้องครับ
บ่ท้องเนาะแม่สาวพี่น้อง23,000เป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเนาะ แม่สาวหางงามๆพี่น้องเนาะอ้าวหางเขาเอิ้นว่าหางแปลกหางดอกล่ะพี่น้องเขาเอิ้นแต่ว่าลางคนก็ว่าตำหนิแต่ว่าลางคนก็ว่าควายแปลกเนาะพี่น้องเนาะ23เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าเวียดเพิ่นบ่ตีล่ะหางดอกหางหยังมาเพิ่นบ่ตีเลยขอให้ตนโตดี อ่ะ23เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยแม่สาวพร้อมผสมบนสาวหน่อยแล้วพี่น้องเนาะพร้อมผสมอยู่ อีหล่ะ เพิ่นกำลังต่อรอง เวียดให้เท่าไหร่ <laughs> นำไป 9,500เพิ่นว่า23ให้ 9,500ก็บ่ไกลกันปานใดตอนไกลกำลังสิได้กัน อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองห้อยก้อยมาแล้วบ่ โอ้ครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อ โอ้ยควายงามเพิ่นพี่น้องทางพี่ เพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้องเนาะ
ผมว่า นั่นคือ
เพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งบรรยากาศการต่อรองพี่น้องควายงามเพิ่น อีหลามากบ่ <laughs> โอ้ว่าเป็นตาหนาหักว่าซั่นมันงามอีหลีเด้อพี่น้อง ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ควายน้อยงาม ควายผู้น้อยตัวนี้ผู้น้อยงามๆพี่น้องเนาะ ผู้น้อยงามเพิ่นกำลังต่อรองกันแม่โครงสร้างประมาณ145บวกแม่เพิ่นลูกชายน้อยเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน เพิ่นกำลังพิจารณาเฮาอยากได้เท่าใด เฮาอยากได้เท่าใดก่อน
ผมสิเอา 44,500 ครับมองขายเลย
โอ้ 44,500 44,500แม่ลูกลูกชายงาม
บ่เลี้ยงข้อห้องผม ก็ห้อง
สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ
จับเข้าลงมาแล้วยืนฟังอยู่นี่หลายแล้ว
โอเคพี่น้องเพิ่นรอลงมา
ว่าก็เจ้าต่อก็เห็นอยู่
ควายงามเพิ่นควายงามเพิ่นอ่ะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
ก็ให้ได้ครับ
อ้าวขออนุญาตครับผม
ไอ้เบอร์โทรก็096ครับ
096
916
916
4503ครับ
4503ควายโค้งสร้างใหญ่ใหญ่ควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นอยากได้
143บวกครับ
143 บวก
ประกันไหนเลย
ประกันในลูกชายงามครับลูกชายรอครับพี่น้องพุ่นอ่ะโอเคเลย
ลูกของจะได้
ของผู้ใด
20ประมาณ10กว่ามือเพราะว่าเพิ่นว่าใช้มือของตะลนหนึ่ง
โอ้ โอ
ลูก้
เนาะ
มันเลยบ่คันได้แตกครับ
โอเค
บ่เลี้ยงลูกมันนั่น
เออ คัน
เพราะว่ามันอายุมัน
มอตะเกิด
คันได้พ่อเดือนของตะเกิด
โอเค โอเคเอามันหมาเด้อครับเด้อมันหมานขอบคุณหลายๆ44,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องควายงามควายใหญ่เพิ่นใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะลูกชายงามของเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะใหญ่คักงามคัก สุดยอดสุดยอดอ่ะ ย่างต่อพี่น้องนี่ก็ควายงามเพิ่น บักผู้น้อยงามๆผู้น้อยเฮาเปิดจักบาทครับ 18,500บักผู้น้อยงามเด้อพี่น้องเนาะผู้น้อยงามๆนี่สีสันต้นโตได้18,500สายได้ทุกสายและสายเนื้อสายขุนเอาไปต่อยอดเนาะสายต่อยอดเพิ่นสีสันดีๆ18,500เพิ่นเปิดไว้ เบิ่งหน้าตาหน้ารอหน้ารอเนาะหน้าหมอทองอย่างดีพี่น้องเนาะควายน้อยตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าเหาหลายจักหน่อย <laughs> มันมีเหาตามธรรมชาติเนาะโอเค18,500เนาะครับเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม0870 0888บ่993ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาไปต่อยอดได้สบายต้นโตดีบักผู้น้อยเฮา18,500ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม เป็นตาแซ่บแท้ไม่เอ <laughs> ขนมบกแซ่บคักเด้ดิโอ้เสียนั่นเหลือหลายบ่
โอ้หลาย
โอ้มันจักตัวละ6 7
ส่งการมาหมานคักบ่
บ่
ไม่จะได้ทางสมุนเฮาส่งการม่วนบ่ มวนอยู่สำหรับว่าเนาะโอ้ยเหลือหลายอยู่เด้พี่น้อง เนาะอ้าวอันตัวนี้มันมีแม่อยู่บ่ โอ้แยกเท่าไหร่นี่
นี่เราอยากซื้อปัญหา
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัว45พอพันเด้นี่งามงามสีสันต้นโตพี่น้องนี่44,500เด้พี่น้อง 4,500มาแล้วบ่เฮา
มาแล้วครับผม
โอ้มาแล้วไปครับผมขอบคุณหลายๆได้เล่มได้เล่ม 4,500แม่นี่ มีลูกบ่
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกแม่ใหญ่ๆพี่น้องนั่นลูกงามๆนั่น 23,000นี่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ 23,000ลูกแม่เด้พี่น้องโอ้ลูกแม่นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง 23,000เป็นลูกแม่พี่น้องเนาะของหอยนันเพิ่นแม่ลูกลูกแม่ 23,000อันนี้45แม่สาวน้อยเด้
แม่สาวน้อยอยาก15,000
10,000กับ500แม่สาวน้อยเด้พี่น้องนี่10,000กับ500แม่สาวน้อยของเพิ่น สาวใหญ่ขึ้นมา 19,000พี่น้อง 19,000สาวใหญ่ขึ้นมา 19,000อันนี้คือหอยนันพี่น้องโอ้ยงามของเพิ่นอยู่เมืองไทยนี่ 10,500 19,000พี่น้องเนาะ 19,000บักน้อยๆนี่แม่นอยู่บ่
5,500
5,500พี่น้องตัวนี้ 5,500บักผู้น้อยเพิ่นพี่น้อง 5,500บักนั่นดิ 7,500พี่น้อง บักใหญ่ดิ 13,500บักใหญ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องอันนี้คือควายของหอยนันเพิ่นเด้พี่น้องเนาะควายของหอยนันเพิ่นพี่น้องชุดบักใหญ่ของเพิ่นพี่น้องควายชุดเพิ่น โคมนี่เด้หอยเอ
ผมนี่อยากกัน2 ปี
2 สีนะพี่น้องโคมนี่2สีนี่แม่บ้านๆเฮาแม่บ้านๆเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่นเหลืองอุ้ยหุยเลยลูกแม่อย่างดีพี่น้องนี่ลูกแม่อย่างดี 24,000 ตัวนี้พี่น้องเนาะตัวนั้นลูกผู้ลูกแม่คือกันได้นี่ลูกแม่คือกัน ลูกแม่คือกันเนาะ ลูกแม่คือกันได้พี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้โคมใดคู่ใดโตใดโทรมาหาหอยนันใดเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นกำลังแสบ
0981
0981 6468
468 31
31พี่น้องหอยนันผู้ใดอยากได้ควายแบบใดโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดคันอยากขายควายแบบใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดเนาะเอาโทรมาบอกเพิ่นใดเนาะเพิ่นสิไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้นะหาราคายุติธรรมนำมันหมาเด้อหอยนันเด้อขอบคุณหลายๆครับผมควายชุดบักใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ หอยนิด ปาด
ไม่ได้สามพอ
3
ครับ
ปื้ยมันคือมันกินมาแตาใส่
ตัวละ 15,000 พอได้
ตัวละ 15,000ตัวละ
เมียน
15,500ของหอยนิดเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ3ตัว
ครับ
อันคือตัวแม่แท้ตัวนี้
เมียสอง
โอ้แม่สองผู้ดึง
เมียนะครับ
15,500ถัวใส่กันเอา
ครับตัวละ 500ตัวละ 15,000
โอ้ ตัวละ 15,500ถัวใส่กันเอาพี่น้องเนาะตัวแม่สอง ควายเพิ่นพี่น้องมันกินหยังมากคือมาโพดแท้พี่น้องมันคือกินเจงเด้เนาะ
กินเก่งครับ
กินแนวนี้บ่จักมือก็อ้วนนี่
เมียนครับ
โอเคแม่ได้พี่น้องตัวนี้แม่ได้
เมียครับเมีย
10,000กับ500ต้นนั้นก็แม่สวยเด้แม่สาวหน่อยเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งให้สวยอยู่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ตัวนั้นก็เมีย 082ครับ
082 668
668 7204ครับ
7204ห้อยนิดสะพือมาเบิ่งควายแม่สาวหน่อยงามๆ10,000กับ500เพิ่นได้พี่น้องนั่นตัวนั้นอ่ะงามพี่น้องตัวนี้กับแม่คือกันแม่น้อยคือกันนั่นแม่เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องแม่สาวหน่อยสีสันดีแข้งขาดี โอ้มีตาตัวงามเนาะนั่น10,000กับ500ต่อรองเอาเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยนิดมันหมานครับผมโทรมาเบอร์นี้ได้เลย
ครับ
โอเคครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ไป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  ควายหลายพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังมาต่อรองบอกเพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องควายชุดเพิ่นกำลังมาต่อรองควายชุดอ่ะย่างไป อ่ะมาเบิ่งลูกสาวห้องเพิ่นได้จังไดมา สวัสดีลูกสาวได้จังไดมา มือหนึงเห็นอยู่งัวมือหนึงเห็นอยู่ควายจะแม่นหาเงินเก่ง <laughs> ลูกสาว ได้กำไรดีดีเพิ่นว่าเอ้า มาเบิ่งควายเพิ่นพี่น้องมื้อนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้แม่สดๆอยู่เนาะน่าจะลูกแรกแม่เพิ่นพี่น้องน่าจะลูกแรกสูงอยู่ประมาณ135บวกได้แม่เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งลูกเพิ่นโคมนี่เพิ่นจังไดลูก
เปิด 25,000 บาท
25,000 บาทได้โคมนี่พี่น้อง2ตัวได้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้25,000มาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง อีหล่าให้ไปในเด้อลูกมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นอ้าวลูกชายเพิ่นนี่ลูกชายโอ้ลูกชายรอพี่น้องลูกชายงามอีหลีพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นสีเหลืองอุยหุยสีดีดีพี่น้องลูกชายเพิ่นพี่น้องนี่25,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ลูกชายรอเนาะลูกชายสีสันดีดีพี่น้องสีสันเหลืองอุยหุยเลยพี่น้องนั่นกำลังกินนมแม่อ่ะบ่ยอมให้แม่หายหนีไปใส่เลยกินนมตลอด25เนาะลูกเนาะ25เพิ่นเปิดไว้ลูกแรกได้ต่อรองได้พี่น้อง 25,000 2ตัวแม่ลูก อันนี้เด้ อันนี้มันอีหยังเขาเอิ้น เย้ยฟ้าท้าดินเพิ่นว่าเนาะ เย้ยฟ้าท้าดินเบิ่งเขาพี่น้องเย้ยฟ้าท้าดินอุ้ยพี่น้องแม่ลูกคือกันบ่ลูก
แม่นจ้ะลูกสอง
ลูก2ตัวเลยชุดนี้เปิดจังไดชุดนี้
เปิดไว้36,000 บาทจ้ะ
36,000 บาทชุด3ตัวเด้พี่น้อง
ต่อรองได้จ้ะ
อันผู้หรือแม่
ตัวนี้น้อยตัวผู้จ้ะ
อ๋อแม่ผู้เขาแม่เพิ่นเย้ยฟ้าท้าดินพี่น้อง36เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง3ตัว อุ้ยพี่น้องแม่เพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องแม่ตนโตดีพี่น้องเนาะเบิ่งเขาเพิ่นอีกพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นอีกเย้ยฟ้าท้าดินเพิ่นว่าอุ้ยเขาเพิ่น3ตัว36 2ตัว25เนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทร
091 ค่ะ
091
026
026
3431จ้ะ
3431เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อได้อ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อลูกเด้อเห็นได้ขายเบิดสุดตัว บ้านสมหวังเจ้าแนวผ้าพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ด คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสิ้นกันสวัสดีครับ